สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับ พี่น้องครับผมลุงธัช พบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 8 สิงหาคมทำไมครับ เพราะวันนี้ผมจะพาไปเที่ยว ลาวพี่น้องครับ ผมพาไปเที่ยวลาววันนี้เอาคนเลยเอาขนมลาวมาฝากพี่น้องครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้เท่านั้น ลุงธัชก็ลองจัดให้ดู เว้นไปงวดหนึ่งงวดก่อนก็เข้านะครับ เข้าที่อะไรอ่ะ ถูกที่28หรืออะไร ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ งวดถัดไปแต่งวดมุก ที่ผ่านพ้นมา ไม่ได้ลง ก็กระโดดมางวดนี้พอมีเวลาก็เชิบเชิบสักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ มาครับมาดูครับสำหรับขนมลาววันนี้จะได้กินไหม8 สิงหาคมมาดูครับ วันนี้ผมให้วิ่ง5กับ6ผมคิดว่าน่าจะมีให้เห็นหรือจะมาเห็นให้เห็นทั้ง2ตัวไม่รู้ แต่แน่ๆ5กับ6ผมคิดว่ามาแน่ ถ้าตามสถิตินะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ขอให้พี่น้องที่นำไปใช้ คิดให้รอบคอบ คิดแล้วคิดอีก คิดอีกแล้วก็คิดแล้ว โอเคครับ มาดูตัวเลขพี่น้องครับ เน้นที่5กับ6ผมตั้งเลย5 6 3ตั้งไว้5 6 3ผมจับคู่ชุด ถ้า5มาพี่น้องครับมี5 2 2 5 5 3 3 5 5 6 6 5แต่เน้นที่5 6กับ5 2แล้วถ้า6มาพี่น้องครับ ผมให้6 2 2 6แล้วก็6 3 3 6เน้นที่6กับ2 6 2 2 6เท่านั้น สรุปตัวเน้น4 6ผมให้เน้น6หางเท่านั้นครับ ขนมลาววันนี้ถ้ามันจะได้กินนะ ถ้ามันจะได้กินมาพี่น้องครับ และทีนี้ผมพาขยับมาดู3ตัวเต็งโต๊ด ลืมบอกไปถ้า3นี้ มองข้ามไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมเลือก5กับ6ส่งเข้าประกวด แต่3นี้เป็นตัวรองลงมา มีสิทธิ์ที่จะมาที่5 3 3 5ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเน้นที่5กับ6ประมาณนี้ครับ มาดู3ตัวเต็งโต๊ดพี่น้องครับ3ตัวเต็งโต๊ด ผมให้5 5 2 5 5 3 5 5 6 5 6 2 3 5 2ตัวหนึ่งก็คือ62ตัวนี้ ตัวไหนมาร์กสีแล้ววงกลมเป็นตัวเด่น อย่าง2ตัวบนนี้ เน้นที่4หางนี้อยู่ในวงกลมนี้เป็นตัวรองลงมา ส่วนตัวเต็งโต๊ด เน้นที่5หางนี้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นตัวรองเด่น ตัวนี้เด่นสุดที่5หางนี้ วิธีทำไม่ได้เอามาแสดงให้ดูนะครับ เพราะเนื่องจากเวลาจำกัด ผมคิดตัวเลขออกมาแล้วก็โยนให้พี่น้องดูเผื่อใครชอบสำหรับแนวทางเท่านั้นนะ ย้ำอีกครั้งครับ งวดนี้ สำหรับขนมลาวผมว่ามี5กับ6ไว้ ถ้าพี่น้องชอบนะ ถ้าใครคิดอยากกินขนมลาวหรืออยากเสี่ยงดวงก็5กับ6ไปเลย คู่ชุดเด่นที่สุด5225 6226 5665ตัวนี้ได้หมดแต่มันอยู่ในรองเด่น เนี่ยอยู่ในวงรองเด่นลงมา ติด5กับ6เลยพี่น้องที่ไม่ติดก็มีแค่3กับ4เท่านั้นที่ไม่ติดในนั้นติด5กับ6หมด ผมคัดออกมา ที่6หางนี้ ส่วนตัวเต็งโต๊ดพี่น้องครับ ผมก็เน้น5 6ชุดนี้แหละกับ6 2นี้แหละ จับหลักร้อยงวดนี้หลักร้อยมี1 3 5 8หลักร้อยผมชอบ1358ผมดึง1358มาเป็นหลักร้อยงวดนี้จับคู่ชุดสรุปใจความได้5หางนี้เด่นที่สุด ตัวนี้ก็เป็นตัวกันตัวรองก็ว่ากันไปโอเคพี่น้องครับ นี่คือเลขสำหรับ ขนมลาวในงวดวันที่8สิงหา มาครับ ขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่โชคดีนะครับ ขอให้เที่ยวลาวโดยสนุกสนานโอเคโชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกๆคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ